그러니까 너는
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกครับผมก้าวขวาซ้ายสลับกันพร้อมกับวาดมือจังหวะจะเป็นและ1สลับซ้าย2ค่อยๆขึ้น3 4จากนั้นตบมือย่ำซ้าย5และ6กระโดดชิดต่อเลยนะครับและมือแตะหัวที่7ไหล่ที่และไขว้ที่8ออกที่และนะครับขาก็ย่ำขวาซ้ายสลับกันนะครับจากนั้นสไลด์ไปทางด้านขวานะครับมือขวาชี้ขึ้น1และ2สลับซ้าย3และ4และโพส4 5 6สลับ7 8และกลับมาเต้นท่าเดิมเลยที่และ1 2ขึ้น3 4และกระโดดเชือกต่อเลยครับผมขาซ้ายขวาสลับกันย่ำ5และย่อ6อีกครั้ง7และ8จากนั้นครับผมขาขวาอยู่ข้างหน้ากระโดดซ้ายขวาสลับกันครับผม1และ2ชิดและโดดเชือกอีกครั้งครับผมที่3และ4และฟรีอะไรก็ได้5 6 7 8โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะครับเตรียมพร้อมครับ5 6 7และย่ำเลย1 2ขึ้น3 4ตบครับ5และ6ชิดหัว7และ8กระโดดขวา1และ2ซ้าย3และ4โพส5 6สลับ7และซ้ำเหมือนเดิม1 2ขึ้น3 4โดดเชือก5ย่อ6 7และ8ไป1และ2 3 3 4ฟรี5 6 7 8โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion กันดูบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคครับผมเตรียมพร้อมครับทิ้งจังหวะไปก่อนเฮ้6 7 8ย่ำ1 2ขึ้น3 4ตบมือ5และ6กระโดดครับ7และ8ขวา1 2ซ้าย3 4โพส5 6 7และ3ครับ1 2ขึ้น3 4โดดเชือก5และ6 3 7และ8กระโดด1และ2โดดเชือก3 4ฟรี5 6 7 8เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะต้องบอกกันเลยว่าเพลงเนี่ยเต้นแล้วแบบ รู้สึกได้ burn มากๆเลยนะฮะสำหรับใครนะครับที่อยากเต้นเพลงนี้นะก็สามารถฝึกได้เลยนะครับแต่ว่าต้องอาศัยการฝึกซ้อมบ่อยๆนะฮะถึงจะแบบเต้นได้พลิ้วๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะถ้าเกิดใครนะครับที่ยังเต้นไม่ได้นะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะบ๊ายบาย